ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมหากไม่มีนโยบายในการส่งเสริมการขึ้นรถเมล์จะไม่สามารถแก้ปัญหารถติดกรุงเทพได้เลยนะคะ เพราะจริงๆแล้วรถเมล์เป็นระบบขนส่งมวลชนพื้นฐานที่ครอบคลุมมากกว่าและมีราคาถูกกว่าค่ะ สามารถที่จะให้ประชาชนใช้เป็นทางเลือกในการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดได้ หากมีการปรับปรุงการบริหารจัดการที่ดีนะคะ แต่ที่ผ่านมาดูเหมือนจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างจริงจังค่ะ Explainer กับพรีมวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาหาคำตอบว่าทำไมรถเมล์ถึงมาช้า สภาพเก่าแล้วก็ยังนั่งไม่พอด้วยนะคะ มีคำตอบอยู่ในแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร นโยบายผู้ว่ากทมรวมไปถึงกระทรวงคมนาคมด้วยค่ะ ร้อยสิบห้า ปีแล้วนะคะที่รถเมล์ถูกนำมาใช้ให้บริการคนกรุงเทพค่ะ ในช่วงแรกๆแผนพัฒนากรุงเทพมหานครก็ให้ความสำคัญระบุให้รถเมล์เป็นขนส่งมวลชนหลักในเมืองนะคะ มีการเพิ่มโครงข่ายถนนเพื่อการรองรับขยายสายรถเมล์เพิ่มระยะทางแล้วก็จำนวนให้บริการด้วยค่ะ แต่หลังจากที่มีการพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าทั้งบนบกและใต้ดิน รถเมล์ก็ถูกลดบทบาทลงค่ะ แม้ในแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะระบุให้มีแผนปฏิรูปเส้นทางการเดินรถและคุณภาพของรถเมล์นะคะ แต่รถไฟฟ้าก็ถูกยกระดับให้กลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งมวลชนหลักในกรุงเทพค่ะ และรถเมล์ก็เป็นรองนะคะทำให้รถเมล์นั้นภายหลังก็มีการตัดรอนเส้นทางการเดินรถที่ลดลงค่ะ ระยะทางน้อยลง หายไปทีละสายทีละสาย ประชาชนก็มีทางเลือกในการเดินทางน้อยลงนะคะ ส่วนทางกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่เพิ่มขึ้น หากหันไปใช้รถไฟฟ้าหรือว่าระบบขนส่งมวลชนแบบอื่นค่ะ การสำรวจข้อมูลของ Rocket Media Lab พบว่ากรุงเทพมีรถเมล์ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก สาย เขตที่มีสายรถเมล์ผ่านมากที่สุดในกรุงเทพคือเขตราชเทวี หกสิบสี่ สาย รองลงมาคือพระนคร ห้าสิบแปด สาย ตามด้วยจตุจักร ห้าสิบเจ็ด สาย พญาไท สี่สิบเจ็ด สาย และปทุมวัน สี่สิบหก สายค่ะ หากพิจารณาทั้ง ห้า เขตดังกล่าวนะคะ ก็จะพบว่าส่วนใหญ่เป็นเขตกรุงเทพชั้นใน และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยห้างร้านและสถานประกอบการต่างๆ ส่วนเขตที่มีจำนวนสายรถเมล์ผ่านน้อยที่สุดค่ะ คือเขตคลองสามวาสองสาย ทุ่งครุ ลาดกระบัง ลาดพร้าว และหนองจอกสามสาย โดยทั้งห้าเขตอยู่ในพื้นที่กรุงเทพชั้นกลางและชั้นนอก ที่น่าสนใจคือแม้เขตเหล่านี้อาจไม่ใช่พื้นที่เศรษฐกิจ หรือมีการเคลื่อนตัวของแรงงานจำนวนมากในทุกวัน แต่ก็มีประชากรอาศัยมากกว่า หนึ่งแสน คนในทุกเขต ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับเขตอื่นๆในกรุงเทพในหลายพื้นที่ที่รถไฟฟ้ายังไปไม่ถึงและระบบขนส่งมวลชนแบบอื่นยังไม่รองรับ ประชาชนจำนวนไม่น้อยก็เลยต้องหันมาใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะ แล้วที่ผ่านมามีการแก้ไขปรับปรุงอะไรเกี่ยวกับรถเมล์บ้างนะคะ หลายๆจุดก็มีการทำป้ายบอกทางอัจฉริยะบอกสายการเดินรถ รวมถึงแก้ปัญหาการรอนานแต่ก็ทำได้เพียงบางจุดเท่านั้นค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ ป้ายรถเมล์ตรงข้ามไทย พี บี เอส ก็โล่งๆไม่มีอะไรเลย นั่งรอรุ้นไปค่ะอ่าบางทีนะคะก็มีการจัดตรวจควันดำที่ท้ายรถเมล์ถ้อยเสียเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นในกรุงเทพอันนี้ก็ดูจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่กับความต้องการของประชาชนค่ะยังไงก็ตามนะคะอาจจะมีคำถามว่าก็ผู้ว่ากทมไม่ได้มีอำนาจเต็มที่ในการเข้ามาจัดการรถเมล์นี่นาใช่ค่ะเพราะว่าขสมกหรือขนส่งมวลชนกรุงเทพอย่างรถเมล์อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมโดยรัฐบาลกลางนะคะซึ่งนโยบายต่างๆที่จะนำมาใช้ในการปรับปรุงก็ยังขึ้นอยู่กับเสถียรภาพทางการเมืองด้วยเพราะบางครั้งค่ะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลกระทันหันก็ทำให้นโยบายต่างๆนั้นหยุดชะงักลงด้วยค่ะ จุดอ่อนอาจจะเป็นเรื่องของกลไกการบริหารเชิงราชการนะคะแต่จุดแข็งก็คือ power ของพ่อเมืองหัวเมืองอย่างผู้ว่ากรุงเทพนี่แหละค่ะสามารถที่จะเขียนนโยบายชงขึ้นไปให้ข้างบนพิจารณาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มสายการเดินรถการจัดหารถเมล์ใหม่ที่มันทันสมัยมากขึ้นหรือว่าการเปิดโอกาสให้เอกชนได้มาร่วมให้บริการค่ะประชาชนจะได้มีโอกาสในการเข้าถึงรถเมล์มากขึ้นนะคะว่าแต่ผู้ลงสมัครผู้ว่ากทมรอบนี้เขามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างติดตามกันค่ะชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะบอกว่าจะทำให้รถเมล์ครอบคลุมพื้นที่มากยิ่งขึ้นทั้งสายหลักและสายรองนะคะโดยใช้รถเมล์ใหม่ชานต่ำปรับอากาศควันไม่ดำและมี จี พี เอส เช็คตำแหน่งรถได้ด้วยค่ะเช่นเดียวกับวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะระบุว่าจะยกระดับรถเมล์ปรับปรุงคุณภาพรถเมล์เพิ่มเส้นทางเดินรถให้ผ่านชุมชนเพื่อให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงได้ค่ะเพื่อที่จะช่วยลดปัญหาการจราจรสิ่งแวดล้อมและอุบัติเหตุค่ะด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะระบุว่าจะเชื่อมโยงการสัญจรรถรางเรือคล้ายๆกับคุณสกลทีภัททิยกุลนะคะที่จะเชื่อมระบบล้อรางเรือเชื่อมต่อขนส่งสาธารณะหลักค่ะ ความเป็นรถเมล์อาจไม่ใช่ยานยนต์ที่ดูทันสมัยหากเปรียบกับรถไฟฟ้านะคะ แต่ก็มีประชาชนจำนวนมากที่ต้องอาศัยรถเมล์ในการเดินทาง เพราะว่าครอบคลุมเส้นทางแล้วก็ราคาถูกกว่า แม้ว่ารถไฟฟ้าจะเป็นสิ่งที่รัฐพยายามผลักดันให้เป็นขนส่งมวลชนหลัก แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์สองเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสารแนวทางการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพรวมไปถึงการเลือกตั้งผู้ว่าฯ กทมปีนี้กับ The Active ได้ในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Blockdit และ Instagram เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะค่ะ